นะครับนี่เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งครับเนี่ยฮะ ร้านบัวลอยกัลยาครับ ทำไรแถวยาวมากร้านนี้ครับ วันนี้ประมาณยังไม่สี่โมงอาจจะยังไม่แน่นมาก เอาใส่ไข่ถุงหนึ่งครับแล้วก็ใส่ไข่เค็มถุงหนึ่ง ขออนุญาต ไข่หนึ่งไข่เค็มหนึ่ง ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ นี่ครับเป็นร้านดังอีกร้านครับอยู่มานานมากครับร้านนี้ ทำไมเย็นๆคนจะแน่นต่อแถวเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ฮะ แป้งเขาจะเป็นเป็นแป้งทำเป็นไม่ใช่สีไม่ใช่สีนะฮะใช้ใช้ธรรมชาติครับ ว่าจะเป็นเผือกเป็นแครอทเป็นอะไรฮะเป็น ใบเตย
ฟักทอง
ฟักทอง
ข้าวเหนียวดำใบเตยครับ
ข้าวเหนียวดำใบเตยนะครับ ร้านนี้ร้านดังครับ ประจำตลาดราชาเลยครับเนี่ยร้านบัวลอยกัลยาครับ
เอาไข่นะ เอาเครื่องนะ
ร้านนี้พี่
เอาหวานหน่อยเหรอครับ
ชูร่วมเพื่อนครับเนี่ยโอ้โหร้านนี้ ดูครับขายขายวันขนาดนี้ครับไม่ดูให้เยอะไหมฮะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแผง วันละกี่แผงครับเมื่อกี้ชู
ประมาณวันละสิบ
วันละสิบแผง นะครับขายวันละสิบแผงครับ ต่อแถวเริ่มแถวเริ่มมาแล้วครับ แล้วสีเขาจะไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดมากครับเป็นสีธรรมชาตินะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้คือมี มีเผือกมี ฟักทองใช่ไหมฮะ มี เนี่ยหลากหลายมีใบเตยครับ ข้าวเหนียวดำ เนี่ยมีมีอย่างไข่ ไข่ธรรมดาแล้วก็มีไข่เค็ม นะครับ แถวมาต่อเหมือนเดิมครับ ครับเมนู บัวลอยก็ยี่สิบห้าบาทนะครับใส่ไข่ยี่สิบห้ามีใส่เครื่อง สามสิบไล่ไปครับแล้วแต่ครับประมาณไม่เกินสามห้าประมาณนี้ฮะ ต่อแถวครับเนี่ย ช่วงไหนต้องทำมาเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ย ทำไม่หยุดครับ
ดีเครื่องอ่ะ
มีแต่ใช้กะทิสดนะครับเนี่ยสี กลิ่นหอมมากนะอยู่นี่ได้กลิ่นเลยเนี่ย ขนาดใส่แมสนะเนี่ย ร้านนี้ผึ้งชอบมากมาเยอะ ทำไม่หยุดครับ วันหนึ่งสามวันหนึ่งสิบแผงครับ แผงสามสิบก็วันละสามร้อยครับเฉพาะเฉพาะไข่ธรรมดานะ บัวลอยเปล่าหรือว่าไข่เค็มยังไม่นับนะครับ เป็นตำนานอีกร้านหนึ่งของตลาดราชาครับในร้านนี้ ขายไม่หยุดครับแถว
โอ้ครับ
ปกติขายทุกวันใช่ป่ะครับ
ขายทุกวันครับไม่มีวันหยุด
ก็คือเริ่มขายสี่โมงเย็น
ขายตั้งแต่สี่โมงถึง
ถึง
สี่โมงถึงหมดนะครับประมาณหกโมงทุ่มนะครับ
ทุ่มหนึ่งนะต้องรีบมานะครับร้านนี้ ขายมาสักกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ถ้ารุ่นผมก็ยี่สิบแล้วครับ
รุ่นคุณยี่สิบแล้วก่อนหน้า
ยังไม่นับรุ่นแม่
รุ่นแม่อีก อ๋อเนี่ย ร้านดังครับ เขาก็มีนะครับเขามีเครื่องเขาก็มีนะครับเนี่ยให้ดูเนี่ย มีเผือกมีแปะก๊วยนะครับ มีแห้ว นี่ครับ สวัสดีจ้า อยู่ปากซอยตลาดราชาเลยครับร้านนี้ นี่ครับ อ่าน้องครับ ขอบคุณครับได้เดี๋ยวหยิบเองครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวชิม signature เขาก่อนนะ อันนี้เป็นเนี่ยพวกข้าวเหนียวดำเนี่ย อืมสมราคาครับ หนึบหนึบ หอมกะทินะ ต้นเลย อร่อยครับ ข้อดีคือหวานไม่มากนะ เรียบร้อย อร่อยสบายตัว ไปละ